เดี๋ยวเราเชิญเขามาเลยดีไหม
โอเคครับผม
เดี๋ยวเราขอเชิญแขกรับเชิญเราเลยนะคะ
ขอเชิญ เปิดประตูเข้ามาเลยฮะ
เปิดบ้านยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวไม่ใช่เมืองนอกไม่ใช่นอกประเทศไม่ใช่นอกประเทศ
นอกเมืองค่ะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะวิเจนของเรา
นั่นแหละเป็นการร้องคาราโอเกะ
คาราโอเปะคืออะไร
คาราโอเกะคาราโอเกะใช่
ฉันรอเลยฉันรอ
กับเพลงนี้เลยค่ะ I am a good boy ปุ่มจะสกิแดป่าป่าสกิแดเฮ้ยอาป่าสกิแด Oh I am a good boy
Good boy โอ้ย
อ้าวเดี๋ยว
เพลงอะไร
นี่ beatbox เป็นนะ
เฮ้ยจริงเหรอเมื่อกี้เป็นแล้วเหรอเพื่อน
จริง
จริงจัง
ไม่อันนี้จริง
โอเคทำเลย
เดี๋ยวทำให้ดูนะ พร้อมนะ5 6 7เดี๋ยวทำไมขำมันยังไม่จบเพลงเลย
พี่เนยไม่ต้อง 100% ก็ 200% ของผมละผมเชื่อ อ่ะดูดิดูดิอ่ะดูดิอ่ะดูดิ
ถ้าแกได้เนี่ย
นี่คือ 70% ของพี่เนส นี่คือป่วยอยู่ครับผมนี่คือป่วยอยู่
โอเคฉันรู้แล้วแกป่วยจริงแกคน
อยู่ต่อ
เลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปฉันรู้จังหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี
เดี๋ยว
โกแบบสู้ๆค่ะพี่เน
ไม่อยากรักก็เจ็บข้อมูลเลยค่ะไม่อยากเก็บเธอเอาไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจเจ็บลงแค่พรุ่งนี้ ดีกว่า
โอ้โห
เฮ้ยเราไม่เคยได้โปรโมทเพลงอย่างนี้เลยว่ะ
เพลงชื่ออะไรครับพี่
ไม่รักก็จบไม่คบก็จาก
โอ้ยเปิดบ่อยออก
จริงเปล่าเปิดตอนตี 3นะ
มีหน้าล่ะผม
ข้างบนชอบบอก
เนทคะ
To tell you I'm sorry of everything that I done
ขนลุกเลยครับพี่
อ๋อร้องพ่อ
ไม่ใช่ ร้องเพี้ยนมาก
นี่เลยเป็นเพลงในค่ายของเราชื่อเพลงโสดกระหมิบกระมอย
กระปิดกระปอย
โสดกระปิดกระปอย
เล่นเร็วมากสุดยอด
เมื่อกี้เนี่ยอยู่คู่กันกับเนี่ยน้องไก่น้องไก่น้องไก่
เมื่อกี้พี่ถามบอกไก่
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
จ้าแม่ไก่ฟ้า
เนสว่าไงคะไหวไหมอ่ะ
ไหวค่ะต้องค่อยตามรอยเขาไปค่ะนี่เรามีตัวเอ้ยไม่ใช่เรามีตัว
ตัว
ดีเรามีตัวยืนอย่างพี่ไทยอยู่
อยู่ผู้หญิงเขาไม่ยังไง
แปลว่าอะไรคะ ไม่ใช่คู่ปกติก็คือชายหญิง
เออชายหญิงอ่ะ
สมรุนไง
คืออะไรอ่ะ
สมดุสมดุล
สมดุลก็สมดุลก็สมดุลสมดุล
สมดุลคืออะไรมีความสมดุล
มีแนวอื่นไหมที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากจะทำ
จริง ๆ เราคือแนวไหนหมายถึงว่าความชอบของเนสเลยอะครับ
จริง ๆ หมอลำนะคะ
จริงปะ
จริง
เรามาทางนั้นเหรอ
มาทางหมอลำได้นิดหน่อยได้นิดหน่อยวันนี้ถ้าไม่เจ็บหลังนี่ลุกแล้วนะ ใช่ไหมแตงโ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 มลูกโตๆเป็นว่าเฮราปะทะอาออกทุกจ้า
สวัสดีครับพี่
ที่ love scene ไม่โดนเนี่ยเพราะว่าไม่อะไรนะคะ คือเตี้ยมากไงสูงมาก
นี่อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยเหมือนจะจูบปากกันเนี่ยคือยังไงมันโดนไหมโดนไหม
โดนไหมโดนไหม
ไม่โดนเพราะกระสอบทรายไม่ถึงไงคือต่อหลายชั้นมากก็ยังไม่ถึงที่เขา
อันนี้ต่อแล้วเหรอ
นี่ต่อแล้วค่ะ
เพลงนี้
ค่ะ
ปล่อยออกมาแล้วซิงเกิลที่2เอง
ค่ะ
นานมากกอไก่100ตัวกว่าจะออกเพลงสักเพลงหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ คืออยู่ในช่วงที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสทางด้านแสดงละครทั้งละครเวทีละครทีวี พิธีกรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
ใช่ก็จะเป็นซะส่วนใหญ่จนลืมว่าเฮ้ยเราร้องเพลงเป็นอะไร
กี่คนนะ
132 คน
132 คนจะมาเจอกันบนเวทีนี้เนสร้องกี่เพลงครับผม
เนสร้อง
มีเวลาเท่าไหร่ครับบนเวทีเนี่ย
ครึ่งเพลงเหรอ
ใช่บนทางเดินแห่งความฝันนี้
ไม่กี่
ตัดเล่นเดี่ยวไก่เลยเร็ว
อย่านะอย่าไปวางชื่อไก่ไว้ตะกร้านะ
โอกาสแล้วจะมีคนเล่นอันนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวเหนียวไก่ให้30 บาทยังรักเลย ไม่ได้ไม่ได้ต้องซื้อ ห้ามรักเหนียวไก่ห้ามรักเหนียวไก่
คือเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ไง เราสวย
เห็นไหม
เข้าคำถามต่อไปเลยแล้วกัน
ค่ะ Next speak English ไงเป็นภาษาอังกฤษ Hello
Hello hi Good afternoon
Good afternoon. No, good
No, evening evening
Evening, yeah.
Smoke smoke.
ตัวเองชอบดูไหมชอบไปดูดวงดูไพ่ดูอะไรไหม
จริง ๆอ่ะแต่ก่อนอ่ะไม่ค่อยฝักใฝ่แต่ว่า
ไม่ฝักใฝ่
ไม่ใช่เป็นคนชอบเป็นคน
ก่อนด้วย
เห็นไหมเป็นเรื่องเป็นราว
จริง ๆ อยู่บ้านมีหนังสือตีเลขไว้สำหรับเนด้วยนะ แม่มาเจอนี่เลขอะไรลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่จริง ๆ ค่ะ ใช่หมายว่า Here we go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  Here we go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  Ho Turn down for what แล้วเขาจะยกเวทได้ไง
พอ turn down for what มาเท่านั้นแหละ
ถูกต้อง
มาเลย
คือทั้งเพลงรอแค่ turn down for what
แค่นั้นเอง
วานแล้วก็กลับไปรีใหม่นะ
ผมว่าอย่างนั้นไม่
เลยนะ หมู
หมูคั่ว
อะไรนะ
หมูคั่ว
หมูคั่ว
ใช่ในกระทะโดยไม่ใส่คั่วเลย
น้ำนั่นนะหรือว่าสูตรที่ไม่ใช่คือ H2O เค้กนะ เป็นชิปอะไร
เป็นเชฟลอน
ชิฟฟ่อน เชฟร่อนในกระทะ
ค่ะได้ก็ชื่อเพลงไม่รักก็จบไม่คบก็จากค่ะ
ใช่นี่ก็เพราะมาก
เคยได้หรอ
ได้ดิ
ไม่อยากรัก
ดูไม่อยากทำอ่ะ
ไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไปแค่นี้พอแล้ว
ขนาดนี้ชื่อเพลงเลยนะคะชื่อเพลง
ไม่รักก็จบไม่คบก็จากค่ะ
โอเคโอเคโอเค
พอแล้วเวลาน้อย
อ๋อโอเคค่ะ
ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จาก
แล้วมันเพราะกว่าเจ้าของ เป็นบทหินค่ะ เพราะต้องเล่นสอง character หินค่ะ
เล่นเป็นหินนะครับ
ไม่ใช่เป็นหิน บทมันยากมันแข็ง
คือ
ให้พิธีกรรายการนี้เข้าใจอะไรยากจัง
ว่าที่นี่เขายังไม่ทิ้งการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว
แน่นอน
ใช่ค่ะ
พริกชี้ฟ้าอะไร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 กลัวอะไรกลัวอะไร
ผักพืชผักกลัวกลัวเป็นดาราต้องหาอะไรกลัว
เหมือนเวลากลัวอะไรกลัวน้ำส้ม
กลัวน้ำส้ม
นี่กลัวพืชผัก
โอ้ยไม่ได้ไม่เห็น
ไม่ได้ไม่ได้เลย
วันนี้คุยกับดาราเว้ย
อ่านที
สำเนียงได้
We can red no red no red
Very good very good very good โอเค
โอเค
Good job.
คอกระตุกเป็นไร
ก็เร็วมันต้องแบบ
โอเค
เอากลับเข้ามา
หายไปเนาะเสียงต้องแบบ
โอเค
อิสระอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องเป็นอิสระให้ถูกต้อง
ต้อง